ถ้าไม่เข้าใจไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเจริญไหม คิดว่าโลกเจริญ ทุกอย่างเจริญ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคำที่เจริญสูงสุด ที่ไม่มีใครสามารถที่จะกล่าวได้ เพราะเหตุว่าพระองค์ได้ทรงประจักษ์ความจริง ซึ่งเริ่มเข้าใจถูกเมื่อไหร่นะคะ เริ่มมีความเจริญ ตามที่พระองค์ตรัสว่ามงคล ไม่ใช่เจริญที่มากมายด้วยอกุศล มากมายด้วยความต้องการ มากมายด้วยความไม่ดี รู้ไหมคะว่าตั้งแต่เช้ามาถึงเดี๋ยวนี้ มากมายด้วยความไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มุ่งไปที่ปฏิบัติ ปฏิบัติอะไร รู้อะไร และปฏิบัติเพื่ออะไร ตอบมาสิ เห็นไหมคะ ถ้าตอบก็คือคิดเองใช่ไหม แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร ต้องเทียบเคียงทุกครั้งเพื่อจะรู้ว่ารู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างไหม ไม่ต้องแล้วหรือยังนะคะ แค่บ้างไหม คำเดียวทีละคำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร จึงจะรู้จักความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์ได้